สวัสดีครับผม ตอนเช้าๆ ครับ มากับหัวหน้าเคนกับหัวหน้าหนึ่ง มาใส่ดางอีกแล้วครับ หมายเทพ คนใส่เต็มแล้วครับ <laughs> มาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่หมานครับผม ครับ อ๋อ ก็เฮ็ดทำการไล่ก่อนครับ อู้ แตก ไฟแตกฟอดๆ เลยลูกพี่เอ้ย พุ้น น้ำเดือด น้ำเดือด พุ้นนะ พุ้นนะ ไล่ ไล่ ไล่ปลาเข้าดางก่อนครับผม ไปครับ ไล่ปลาจะเข้ากันครับผม อู้ มา มารอบสองครับ ได้ครับปลาทูครับ แหม เออ ปลาทูครับ สองตัวครับ โอ้ นะ พี่น้อง ได้ฮอดปลาทูบัดนี้ ใส่มองน้ำจืด <laughs> ใส่มองน้ำจืด ได้ปลาทูครับ มา ใส่ถุงเลย ใส่ถุงนี้บ่ หรือใส่ถุงอันนั้น ได้ฮอดปลาทูพุ่น งมหอยไปงมหอยมา ได้ปลาเข้า ได้ปลาทูเสยครับพี่น้อง หัวหน้าเคน ไม่หล่อหากินหมาน พี่นิน พี่นิน โอ้ มาลุ้นนำกันต่อ ปลายังครับ พี่นิน พี่นิน <laughs> หินเอเลี่ยอยู่หั่น นำกันต่อครับ ได้สองแต้มแล้วครับผม มีแต้มสามบ่ โอ้ ปลาตอง ปลาตอง โอ้ มาแล้วครับ แต้มสาม โอ้ แต้มสามมาแล้วครับพี่น้อง โซ่ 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 โอเค แต้มสามมาแล้วครับผม ครับ เก็บกู้ครับผม ว่าสิหมานบ่หมานครับ ลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับ อู้ มาแล้วครับ พี่นิน พี่นิน พี่นินครับ พี่น้อง จับเลยครับพี่น้อง อู้ มาอีกแล้วครับ แต้มสองครับผม นี่ครับ แต้มสองครับ อู้ มาแล้วครับ แต้มสามครับ แต้มสามครับผม นี่ครับ แต้มสามครับผม จะมีหรือไม่ครับ อู้ มาแล้วครับ แต้มสี่ครับ เนาะ แต้มสี่ครับผม แต้มสี่ครับ นะครับ แต้มหกครับผม มาแล้วครับ แต้มหกครับ เนาะ เป่งๆ เลยครับผม โอ้ ลุ้นกันต่อ นั่น เห็นบ่น่ะ มาอีกแล้ว แต้มเจ็ด ตัวมินิ ตัวมินิ เบิดแล้วครับ สรุปผลงานครับผม เทิงฟง เทิงฝั่งไปแล้วครับ ทีมงานบ่หล่อหากินหมานนี่ <laughs> อันนี้หว่านแหครับ <laughs> ได้ปลานิลเสยเห็นไหม โอ้ย ได้ปลานิลตัวหนึ่งครับนี่
โอ้ มันโยนไกลโพด มันแฮงบ่มี ต้องลง คันลงไปวางข้างล่าง
ได้แต้มหนึ่งครับผม เก็บเล็กผสมน้อยครับ ได้แต้มหนึ่งครับนี่ ยามเบิ่งดู ได้จักตัว
เพี้ยนสาม
โอ้ มันตัวนี้
ปล่อยปลาบู่ไปสองตัวแล้ว
บ่นะ
ตัว 2 นิ้ว
โอ้ ใส่ทอดพอดีเลยนี่ ทอดกรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต้มครับผม ได้ส่ำนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม